รีวิวเครื่องเล่น CD เอ็ม พี สาม นะครับ แล้วก็วิทยุ แล้วก็ Line In นะฮะ ตัวนี้สามารถต่ออุปกรณ์ภายนอกเพื่อเข้ามาฟังเครื่องนี้ได้ สามารถ adapt หรือว่า ดี ไอ วาย เครื่องนี้ให้เป็นเครื่องรับบลูทูธได้โดยผ่านช่อง AUX นะครับ มันไม่ได้มีบลูทูธในตัวแค่เราต่อผ่านช่อง AUX ตรงนี้ได้นะ เดี๋ยว test ให้ดูนะครับ อ่า ตัวนี้รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ รองรับ เอ็ม พี สาม ซี ดี Audio Disc เอ็ม พี สาม ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะครับ นะฮะ เป็นไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ยี่ห้อ Sony นะครับ โมเดล ZSE ยี่สิบ ซี พี นะครับ ใช้งานเต็มระบบเลยหน้าจอใสสวยนะครับ เครื่องสีขาว จะมีรอยเปื้อนบ้างนิดหน่อยตามกาลเวลาสินค้ามือสองรถมานะ ด้านข้างจะเป็นหูฟังสุดสเตอริโอ แล้วก็ช่อง Line In นะฮะ เนี่ยตัวนี้ซึ่งจะเป็นตัวรับสัญญาณนะฮะ แล้วก็มีช่องใส่ถ่านด้านล่างนะครับ เป็นถ่านเบอร์ สอง เอ ทั้งหมด หก ก้อนนะ ตัวนี้ไม่ได้ลองใช้ถ่านเยอะ เลข serial ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะครับ เครื่องสภาพสวยมาก ใช้ไฟบ้านเรานะครับ มีสายไฟแถมให้ตรงรุ่นเสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ เริ่มต้นเสียบสายไฟนะครับ กดปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม จูนคลื่น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ พวกนี้จะเป็นเมมคลื่นนะครับ อันนี้จะเป็นพวกตั้งโปรแกรม Play Pause ทุกอย่าง อันนี้ Line In นะครับ เริ่มต้นก็จะมี ซี ดี นะฮะ ซี ดี กด eject ตรงนี้นะครับ เป็นเด้งออกนะครับ รองรับ เอ็ม พี สาม นะครับ Audio Disc นะฮะ ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอ็ม เอ นะฮะ พวกไฟล์ เอ็ม พี สาม ทั้งหลายนะครับ หน้าจอใสนะครับ ไม่มีไฟนะครับ ตัวนี้หน้าจอใสๆเลยนะครับ อ่านเร็วครับ อ่านเร็ว อ่านทุกแผ่น แผ่นก๊อปแผ่นลอยอ่านนะครับ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชัน push นะฮะ ตรงนี้จะเป็นฟังก์ชันพวกดูจะดูตัวหนังสือหรือว่าตัวเลขที่มันเล่นถอยหลังอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ next reverse ตัวนี้เป็น line in นะครับสำหรับจะต่อนะฮะ เดี๋ยวจะ test ให้ดูต่อไป อันนี้ volume ขึ้นลงนะครับ ขออนุญาตใช้เป็นแผ่นบรรเลงนะครับ เพราะว่าแผ่นอื่นติดลิขสิทธิ์แทบหมดเลยนะครับตอนนี้ขออนุญาต next track เป็น track สามนะครับ next track ทุกอย่างอ่านเร็วนะครับ อ่านเร็ว รองรับ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะฮะ เสียงดีพอสมควรระบบสเตอริโอนะลำโพงอยู่ซ้ายขวานะครับ ระบบดีมากนะครับ ระบบดีเครื่องสวยนะครับ เครื่องจะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะครับนะฮะเป็นรูปร่างอย่างนี้นะ มองจากด้านข้างนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นเรียบๆอย่างนี้ เป็นแบบตั้งโต๊ะนะครับ เป็นแบบตั้งโต๊ะ มีหูหิ้วด้านหลังนะครับ เป็น เป็นสายคล้อง คล้องหิ้วอย่างนี้นะครับ หิ้วได้ มีช่องระบายลำโพงด้านหลังนะครับ เสาวิทยุทุกอย่างตรงรุ่นนะฮะ มีบุบบ้างนิดหน่อยนะ เสาวิทยุนะครับขออนุญาตเป็นเพลงบรรเลงไปนะครับ เพราะว่าติดลิขสิทธิ์ volume max ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ volume max ที่ สามสิบเอ็ด นะฮะ อ่า ทดสอบได้ประมาณหนึ่งครับ stop นะครับ ต่อไปเป็น Line In นะ กดตัวนี้นะครับ Line In กดปุ๊บมันจะขึ้นคำว่า aux in นะฮะ ให้ต่อสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า เข้าที่รูด้านล่างนี้นะครับ นะฮะ ด้านบนจะเป็นหูฟังนะ สีดำนี่ก็คือ เอ ยู เอ็กซ์ สามารถ adapt เป็น เอ ยู เอ็กซ์ หางปลาที่ขายตาม Shopee นะ ที่เป็นพวกบลูทูธนะครับ เอามาทำเป็นลำโพงบลูทูธได้ หรือว่าต่อจาก Walkman หรือว่าต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube ได้เลยนะครับ นี่เปิดจากเครื่องนี้นะฮะ นี่เปิดจากเครื่องนี้นะครับ Walkman นะ หรือว่าต่อจากโทรลูกค้าต่อจากโทรศัพท์เปิด YouTube เข้ามาฟังที่เครื่องนี้ได้เลย ผ่านสาย เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า นะฮะ หรือว่าพวก เอ ยู เอ็กซ์ หางปลาที่เป็นบลูทูธได้นะครับ เสียงไม่ได้แบบพุ่งดังมากนะ ลำโพงไม่ได้ตัวใหญ่นะฮะ เอาไว้แบบฟังในบ้านนะครับ แบบเบาๆ ตั้งบนหัวนอน หัวเตียงนอนอะไรเงี้ย ในห้องนอนอะไรเงี้ยนะฮะ สวยนะครับ คลาสสิก เป็นยี่ห้อโซนี่นะครับ ประมาณนี้นะฮะ นะครับ ต่อไปเป็นวิทยุก็กดคำว่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เลยนะครับ กดรอบหนึ่งจะเป็น เอฟ เอ็ม กดรอบหนึ่งจะเป็น เอ เอ็ม จูนขึ้นก็ตรงนี้นะครับ
พระเทพรัตนราชสุดา
เวลาเจอขึ้นมันจะหยุดเองนะ นะฮะ
ราชกรณียกิจในพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
จะเป็นโมโนสเตอริโอจะอยู่ตรงนี้กดอีกรอบหนึ่งจะเป็น เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ขึ้นสั้นนะเก้าสิบเมกะเฮิรตซ์
สิบสองตุลาคม
ขึ้นบ้านเรา เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ นะฮะ จะเริ่มรับแต่ แปดสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ถึง เก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับ ขึ้นสั้นนะบ้านเรานะครับ
จากนี้ ขอเชิญรับฟังการถ่ายทอดข่าว
ตรงนี้เป็นสเตอริโอโมโน
จากสถานีวิทยุกระจายเสียงประเทศไทยค่ะ
เมมขึ้นได้นะครับ กดค้างไว้ตรงนี้
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประ
เนี่ยมันจะดังตึ๊ดๆนะครับก็คือเมมสามนะฮะ นี้ที่เมมไว้สามอย่างเงี้ยนะครับ
เสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้
นะฮะ ปิดเครื่องก็ตรงนี้ได้เลย สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ มีสายไฟแถมให้สายเส้นใหญ่ด้วย เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยนะครับ รองรับ พี สาม นะครับ แล้ว อี เจ็ด ซี ดี ก็จะประมาณนี้ แล้วก็เอาแผ่นออก เป็นเมนวลอย่างนี้นะครับ หัวอ่านสภาพดีสวยนะครับ นะฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ขอจบการรีวิวนะครับ ขอบคุณครับ